มาครับใครชอบ Mitsubishi Triton นะครับ4ประตูนะตัวเตี้ยคันนี้เลยเดี๋ยวเสี่ยเสมเขากำลังจะออกมานะครับ ไม่ต้องเบิ้ลนะฝุ่นเยอะ <laughs> อ่ะคันนี้เป็นไททัน4ประตูนะครับเป็นล้อเอ็นไกลนะ เอาเปิดฝาโป้งหน่อยเสี่ยเสม ตอนนี้ผมไม่ให้ออกกล้องแล้วครับเพราะให้เป็นลูกมือผม หัวเราะเยอะลูกค้ารำคาญลูกค้าบอกมึงเลิกหัวเราะได้ไหมเนี่ย คือผมก็อยู่เขามา 4-5 ปีเกินยังวะ
ซาวครับมันเป็นเสียงซาว
มันก็ยังไม่หยุดหัวเราะ ลูกค้าเป็นใครครับ จะมาสั่งให้มันหยุดหัวเราะผมจ่ายตังค์มันยังไม่หยุดเลย นะเอาคันนี้เอาบอกเลยว่ามีแกะฝามานะมีแกะฝามาอาจจะทำสีมานะครับแต่ว่าคานหน้าเดิมอาร์คเดิมอยู่ครบนะฮะ เดี๋ยวผมขอดูเครื่องก่อนมีแกะไหมเครื่องไม่มีแกะนะฮะ โอเค เดิมมีท่อแทนอินเตอร์อันหนึ่งนะครับเสียมดูปีหน่อย
รถผู้หญิงใช้ด้วยนะ
รถผู้หญิงใช้ เป็น คุณแม่ของเซลแบมบี้ นะแบมบี้ขยี้ใจ
ผู้หญิงนะครับสิ
ผู้หญิงแต่ขับรถซิ่ง เสียมดูปีหน่อยดิ อันนี้วิ่งแสนกลางนะครับ พวงมาลัยนาดี้ คือพวงมาลัยแล้วใส่ที่หุ้มที่กูว่าแปลกๆเนี่ย เขาจะไปใส่แต่จะซิ่งก็ไม่ซิ่ง ไปภายในสวยนะ
จะได้จับง่ายๆ
มา เข้ามานะฮะข้างใน
เบลมันดำครับ
ฮะ
เบลมันดำ
เบลมันดำ ดูกระจกดิกระจกมีขึ้นมา อาร์คเดิมอาร์คเดิม นะท้ายบุบหน่อยท้ายแสดงว่าต้องมีโดนมาเพราะมีสีโป๊เนี่ยสีจะหลุดแล้ว
เลข808
08ใช่08แน่นอน หรือโทรหาแบงค์อีกทีได้ไป12หรือ0812โอเค2012นะครับเพราะข้างหน้าตรงนี้กระจกมีเลข2ด้วย2012โอเคคันนี้ปี2012ราคาเท่าไหร่วะ รู้ป่ะ search เลย
ที่ตั้งไว้สองกรอบ
เดี๋ยว
สดสด
สดๆไอ้ลูกน้องตั้งอะไรกูไม่รู้กูตั้งให้ใหม่เลย
21 21 22อยู่มั้ย
ฮะ
ถ้าจำ
เดี๋ยวไม่เป็นไร ลูกค้าชอบสดๆรอแป๊บหนึ่งครับลูกค้าเดี๋ยวผมหาก่อน
ทะเบียนสวยด้วยนะเนี่ย
มิตซูบิชิ ไททัน double cab
สี่ประตู
ไป ปี12แสนปลาย
กันไป
194 double cab นะ194เราตั้งกัน200,000กว่าเหรอ
น่าจะ2122หรือเปล่า
เอา189ไป
189,000 บาท
189,000 บาทนะครับปี12นะครับรถใหม่ตอนนั้นต้องมี700,000นะ วันนี้เหลือราคาโหเหลือประมาณสัก 20% ได้ไหม นะเอาโอเคนะใครสนใจคันนี้นะครับ Mitsubishi Triton นะครับปี 2012 นะครับบอดี้ทุกอย่างสวยหมดนะฮะเครื่องดีเกียร์ดีนะครับปี 12อ่ะขายแค่189,000นะครับฝากด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ